สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> เป็นคนใต้ไง วันนี้ผมจะเล่นเกมปูต่อสู้ ในเกมเกาหลีเฮ้ยไม่ใช่ เป็นเกมปูต่อสู้ มาเริ่มปูอลาสก้าก่อนเลย ปูลาสก้ามันไม่ใช่ปูลาสก้าแต่เป็น เป็นปูลาสก้าอีกที่หนึ่งนะ มากวนอยู่นั่นแหละ นี่เป็นปูลาสก้าอีกที่หนึ่งอ่านเริ่มกันเลย เอาเป็นนี้แล้วกันอันนี้ไม่เกี่ยว มันใช้ความเร็ว มันไหนวะ หวัดดี ข้าคือปูลาสก้าอีกตัวหนึ่งเว้ย เจ้าเหรอ นี่แก เล่น ทุกอย่างพังหมดเลยใช่ไหม เฮ้ย เออ โอ้ยไหม้หมดแล้ว เอ้ย พูดแบบ ว่าเองใช้พลังยังไงวะเนี่ยทำไมตัวไหม้วะ แค่เล่นของเล่น นี่มันใช่เวลาเล่นของเล่นไหม เออ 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 นี่ไม่พังครับ นายอยากจะเอาเลยใช่ไหม นายท้องเข้าไปซะ แก แกเป็นไปไม่ได้ เออออกไปเตะลอยฟ้า หวัดดีข้าคือปูมะพร้าวเอ้ยปูมะพร้าวเหรอเฮีย เฮีย แกใช้มาจากไหนวะนั่นน่ะ ฉันไปซื้อมาเว้ยฉันไม่ได้ใช้ ฉันก็นึกว่าซื้อฉันก็นึกว่าใช้ แกคิดว่าจะให้เราตายเมื่อไงฮะ นายต้องเจอพวกนี้ซะ ไม่มีทางหรอก ไหนๆนั่นก็คือ ปูใบหมาปูเกาหลี แกคือปูเกาหลี แต่คิดว่ามันดูเท่เกินไปเออเออเออ เออนี่ เออเออเฮ้ยพลังนี้มันเฮ้ยแกทำทุกอย่างมันหลุดหมดเลย เออ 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 เออโอ้ยเฮ้ยเออ นี่ ทำได้ไงวะ เฮ้ยเนี่ย เอามาดิ เออ นายอยากให้เราตายเหรอเออแกเจอระเบิดพวกนี้สิ มันจะแบบนี้เออเอ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่ หัวพาตาย แกมันใครวะนั่นน่ะข้าคือกุ้ง ล็อบสเตอร์ นี่ ล็อบสเตอร์ <laughs> แกไม่มี jetpack นี่ เฮ้ยพลังพิเศษ เงย แกใช้พลังมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก เออ แกใช้มือน้ำแข็งซะ เอ้ยแกมีพลังมือน้ำแข็งมาตอนไหนวะ เฮ้ย ต้องเจอแน่ ไม่ค่ะดาบพิฆาตจุดศูนย์เอ้ยดาบพิฆาตจุดศูนย์ ดาบพิฆาตจุดศูนย์บ้านแกนะสิมันคือมีด เออ สี่ ดาบบ้านแกนะสิ แกเจอไว้อัปเกรดก็แล้วกัน เกมนี้มันเกมทำมาจากโทรศัพท์นะครับไม่ใช่เกมคอมพิวเตอร์อันซะหน่อย โอ้ย เจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมู เฮ้ยเฮ้ยตุ้ม ระเบิดเอ้ยตัว แง่แง่แง่แกได้ตุยเฮ้ยแกยังลุกลุกขึ้นอยู่เหรอ เอามาดิ ใครห้าม เฮ้ย เดือ เออเออเนี่ย เออไม่ไม่ ไม่ แกฝากไว้ก่อนเถอะ ไว้อัปเกรดกันก่อน โอเค <laughs> ข้าก็ได้เจอกลายเป็นผู้หญิงแล้วสิ เฮ้ย ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเรามี jetpack มาเหมือนกัน ต้องใช้กระสองอันเว้ยถึงจะถูก ใช้อันเดียวเว้ย สองอันเว้ยถึงจะถูก มาใช้หนึ่งอันสักเท่าไหร่ อ้อ ไม่เป็นไร เรามี jetpack โอ๊ยแกหลบสักทันเลยเนาะเออ เฮ้ยแกต้องเจอนี่เออ โอ้ยหลุดหมดอีกแล้วโอ้ยเฮ้ย นี่ดีนะยังใส่ไว้ได้ แต่แกก็มากวน เออ เออ เออเออ แกไม่มี jetpack เอาต้นมะพร้าวไปกินซะ โอ้ย นี่ นี่ ตายซะ มือน้ำแข็ง มะพร้าวใช่ไหม โอ้ยเออ เอียโอ้ว่าไม่ แกต้องเจอท่าไม่ตาย แกต้องหงายท้องไปซะให้แกตาย แกได้ตุยแน่เออ เฮ้ยต้นมะพร้าวหน่อยเออเฮ้ยหงายท้องซะ <laughs> ไม่ แม่อยากให้เลือกปูตัวใหม่จุง ถ้าอยากจะเลือกปูอ่ะต้องไปกดตรงนี้ไม่ใช่กดตรงนี้ไม่งั้นมันจะเริ่มใหม่ นี่เปลี่ยนปูไว้ตรงนี้เลยถ้ามือ ถ้าอยากใช้ปูต้องเลือกปูตัวนี้นะ ถ้าจะเลือกเลือกปูตัวไหนก็ได้ ต้องปูตัวนี้ดิ เราเอาตัวปูตัวนี้ดีกว่า อันนี้ โอเค แล้วก็ อันนี้อือถูก อ่ะต่อไป และก็เริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยบอสนี่หว่า ไม่เจอแกตั้งแต่ตอนไหนแล้วเออ เอ้ยค่าตัวใหม่เว้ยเป็นมึงกระปูเกาหลีเอ้าหลุดไปแล้ว พอโถ่เอ้ยแกทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวฉันจะฆ่าแก ไม่มีทางเจอมือพลังน้ำแข็งหน่อยเป็นไง เฮ้ย ข้างนึงนี่ เออ เฮ้ยอีเออ เออเออทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ ไม่เออ เฮ้ยเออพลัง ตัวใหม่กำลังมา และด่านนี้ ค่อยจะมาเล่นที่หลัง ค่อยเล่นที่หลังกันละกันนะไม่ แกทำในเมืองเขาพังเฮ้ยเมืองนี้เขาเป็นคนสร้างมา เพื่อไว้ทำงานไงล่ะ เยอะ เอ้ยเออไม่มีทาง ยังไงข้าก็ต้องชนะและข้าก็ต้องสู้เมืองให้ตายไปต้อง เฮ้ย แต่ก็ต้องหงายท้องเข้าไปซะ แกไม่มีทางที่ต้องลุกเข้าไปได้เนี่ย เออ คุณชนะ ก็ไปเริ่มที่ด่านต่อไป โอเคถึงเล่นด่านต่อไป ด่านต่อไปคือ ต้องวันนี้ มา เอ้ยเลือกอาวุธใส่อาวุธเข้าไปก่อนอันนี้ใช้ไม่ได้นี่ไม่งั้นมันตกลงไป งานโอเค สองอันโอเค เลือกเสร็จก็ไปต่อ มาเริ่มกันเลย งานนี้ผมต่อสู้ให้เสร็จแล้วนะ ไปแกเอาซาลาเปาไหมครับ ไม่เอาอ่ะ กินเข้าไปมันมียาพิษเข้าไปเอ้ยตายซะ ตายซะเอ้ยแกตายเอ้ยตายตายสิตายเข้าไปสิเอ้ยเหี้ย เออ เออเออจะตกลงไปเออ ยังไม่ทันจะแตะตั้งตัวเลยทำไมตกลงไปเฉย อ้าวแกกลัวแล้วเหรอ เอ้ยเหี้ย เฮ้ยเออจะชึกจะชึกจะชึกจ้ะ เฮ้ยไม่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 มีทางฉันไม่ยอม เออ เออเออเออ จบไปที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน อันเนี้ยเหลือตั้ง เก้าพันสองร้อยห้าสิบหก ปู อันนี้ก็เป็นเพชรอีกหกสิบหกบาท เฮ้ยเนี่ยมีสีให้เลือกด้วยอ่ะ แต่เราไม่เลือกหรอกนะ อ่ะแล้วเริ่มเปลี่ยนปูเป็นตัวเดิม ตัวเดิม แค่นี้นั่นแหละ ถ่ายไว้แค่นี้แหละ ไป